นี่ครับพี่น้อง โอ้ หลายครับพี่ มาแอบซุ่มแอบกินอยู่ในนี่ครับ นี่ สร้างความเสียหายให้ยอดบักพร้าว เท่าที่มาเปิดเจอแล้วครับเนาะ นี่ครับ เป็นความเสียหายของยอดบักพร้าวเลยครับ นี่มุน นี่ผลกระทบนะครับ ที่เกิดต่อบักพร้าว ก็สิเป็นใบดำๆ จุดๆ นั่นแหละครับ มันสิอยู่นำยอดเนาะครับเนาะ เราสิมาหาเบิ่งนะครับพี่ นี่ครับ กำลังไต่ขึ้นไปเลยครับนี่ โอ้ นี่แหละครับศัตรูโตฉกาจเลยนี่ เอา ศัตรูโตฉกาจเนาะครับเนาะ อยู่นำซอกใบซอกยอดเนาะครับ พุ่นมีเมิดครับ พุ่นขึ้นหมด เอา นี่ครับ ใบก็สิเป็นด่างๆ ดำๆ หงิกๆ งอๆ ได้รับความเสียหาย ก็ถ่ายเบิ่งอีก นี่ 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 นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ย่างอยู่นี่ครับคุณ เอ้ย กำลังส่วนกันกัดเต็มเลยครับ เป็นร้อยๆ ตัว ส่วนกันเขาทำลายอยู่เนาะ ตอนนี้มันก็สิบอกกันว่า เอ้ย เอาเลยมึง เอาเลย มันก็สิว่าจังซี่เนาะ นี่ครับ อยู่นำซอกยอดมันนะครับผม เอา ผู้ใดมีวิธีนะครับ ก็แนะนำแหน่เด้อครับผม ผู้ใดมีวิธี นี่ใบมันก็สิไหม้แบบนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดมีวิธีนะครับ ทั้งแบบอินทรีย์ก็บอกเลยนะครับ ว่าสิจัดการยังไง ตอนนี้ก็เสียหายครับ บักพร้าวนี่ กินเป็นต้นเป็นต้นไปเลยครับผม อ๋อ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วิธีจัดการกับแมงหมู่นี้เนาะครับเนาะ ได้ก็บอกแน่เด้อครับผม เป็นความรู้เป็นวิทยาทานเด้อพี่น้องครับ คอมเมนต์บอกกันเนาะ เกษตรกรชาวสวนเขาสิได้ป้องกัน ระวัง นี่ครับ ใบดำใบหงิกนี่เกิดจากหมู่เพิ่นทั้งนั้นล่ะครับผม แบบมีวิธีทั้งอินทรีย์และบ่อินทรีย์ก็ได้พี่น้องก็คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ